รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับมาให้กำลังใจครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับซึ่งครอบครัวนี้มีอยู่แค่2คนเท่านั้นเองนะครับแต่ละคนนะครับก็มีความยากลำบากแล้วก็มีปัญหาด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่พวกเขาต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับวันนี้เราติดตามเรื่องราวของเขาทั้งสองและให้กำลังใจกันครับ
กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญหากคุณผู้ชมไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนั้นส่งผ่านแรงใจกับพวกเขาไปพร้อมกับเราครับ
ครับ
ดูเผินๆชีวิตของคุณลำไยกับน้องการ์ตูนเหมือนคู่แม่ลูกที่ช่วยกันทำมาหากินทั่วไป แต่แท้จริงแล้วชีวิตของทั้งคู่ลำบากกว่าที่คิด เพราะคุณลำไยคือคุณยายที่เลี้ยงดูน้องการ์ตูนหลานที่พิการมาตั้งแต่เล็กๆ
จริงๆแล้วเป็นยายค่ะเลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก แม่พ่อแม่เขาทิ้งค่ะเลยสงสารแล้วก็เอามาเลี้ยงหลานเป็นเยื่อหุ้มสมองอักเสบค่ะพิการพูดไม่ได้หูไม่ได้ยินเลี้ยงมาก็ไปหาหมอมั่งไม่ไปมั่งอะไรเงี้ยไม่มีตังค์จะไปค่ะก็เลี้ยงมาตามมีตามเกิด
ซึ่งทั้งคู่มีความเป็นอยู่ลำบากด้วยอาชีพทำขนมครกขายหารายได้ประทังชีวิตของทั้งคู่ จนระยะหลังคุณยายป่วยเป็นเนื้องอกที่สมองทำให้ชีวิตลำบากยิ่งขึ้น
ก็เลี้ยงชีพกันมาขายขนมครกบ้างทำถากกระเป๋าบ้างเลี้ยงชีพไปวันๆหนึ่งเลยก็ฐานะก็ไม่ดีนะว่างั้นนะนี่ตอนหลังป้าแจ้วแกก็ไม่ค่อยสบาย เป็นโรคหอบแล้วก็เนื้องอกในสมองครับและร่างกายก็ไม่แข็งแรงนะครับเราก็เป็นห่วงหลานนะหลานแกจะอยู่ยังไงก็น่าสงสารอยู่
เรื่องราวของคุณยายลำไยและน้องการ์ตูนเป็นที่รู้กันทั่วในละแวกบ้านถึงสายใยของทั้งคู่ แต่ทุกคนก็อดห่วงไม่ได้ว่าอนาคตของน้องการ์ตูนจะเป็นอย่างไรถ้าไม่มีคุณยาย ซึ่งช่วงหน้าเราจะเดินทางไปให้กำลังใจพวกเขากันครับ ช่วงที่แล้วเราได้ทราบเรื่องราวของคุณศิริรัตน์หรือน้องการ์ตูนที่พิการมาตั้งแต่กำเนิด หูหนวกและเป็นใบอาศัยอยู่กับคุณยายเพียงลำพัง สื่อสารกันด้วยภาษากายที่ออกแบบกันเอง เพราะน้องการ์ตูนไม่เคยได้ไปโรงเรียนสอนคนพิการที่ไหนเลย เนื่องจากคุณยายไม่มีเงินส่ง ทุกวันนี้ก็ได้แต่ทำงานหาเช้ากินค่ำไปวันๆ แต่อนาคตจะเป็นอย่างไร เมื่ออายุของคุณยายเริ่มมากขึ้น เจ็บป่วยบ่อย วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง จึงเดินทางมาเพื่อให้กำลังใจทั้งคู่กันครับ
อ่ะ
อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่
โอ้โห โอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะ
พี่แสดงหน่อย
นี่เขาอายุเท่าไหร่
อายุ22ก็ดู
เขาพูดไม่ได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ3 ขวบครึ่งค่ะ
3 ขวบครึ่งพูดไม่ได้เป็นเพราะอะไรอะฮะ
เขาเป็น เยื่อหุ้มสมองอักเสบ
อ๋ออันนี้คือยายก็เลี้ยงมาจนโตกระทั่งนี้เลยเหรอ
จ้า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 
เดี๋ยวเราเอานี่ว่าผมเหมาหมดเลยอ่ะ กลับไปบ้านยายไปนั่งคุยกันที่บ้านดีกว่า
จ้า
นะ
โอ้นี่อีกตั้งแผงหนึ่งนะ
ในที่สุดเราก็ได้พบกับคุณลำไยและน้องการ์ตูน ชีวิตของพวกเขาจะดำเนินไปอย่างไร เราไปให้กำลังใจพร้อมๆกันครับ
กว่าจะเรียนกันรู้เรื่องภาษากายกันเนี่ยนานไหมใช้เวลา
อืม
ก็อยู่ด้วยกันมาก็ต้องค่อยๆนั่นกัน มาบอกกันใช่
แล้วตอนตื่นเช้ามาก่อนที่จะเอาขนมครกไปขาย
หนูก็ปลุกค่ะปลุกไปตลาดด้วยกันไปซื้อกะทิซื้อกะทิมาก็ปั่นแป้ง
คุยยังไงกัน ปลุกเขา กะทิเขารู้ไหมว่าใช้ยังไงกะทิ
กะทิก็แค่นี้ไง
เขาจะรู้ไหม
ไปด้วยกันไปรู้
อ๋ออย่างนี้
อ๋อ
อย่างนี้นะ
กะทิ
ขยำขยำ
แล้วแป้งอ่ะแป้ง
ขันขัน
แป้งก็คนคนใช่
อ่ะ ลูกคน
ก็ไปซื้อด้วยกัน
หิวข้าวหรือยังถามว่าจะกินข้าวไหมอะไรยังไงทำอะไรกัน
อ่ะก็ถามว่านี่หิวยัง กินข้าวยัง
ไอ้เขาเรียกว่ากินแล้วอย่างเงี้ย
อ่า
รายได้ที่อยู่ด้วยกันสองคนเนี่ย ขนมครกเหรอ
ใช่
แล้วคิดว่าจะเป็นอาชีพเราไปตลอดไหมเนี่ย
ก็ทุกวันมันก็ได้พัก
วันเท่าไหร่ได้กำไรครับ
ได้พักเลย กำไร300 กว่าบาท
แล้วหลานคนอื่นไม่มีเหรอคุณยายมีหลานคนอื่นอีกไหม
มีเขาแยกไปหมดแล้ว
สามีของหนูไปไหน
ตาย ตายไปแล้ว
ตายไปนี่แต่กี่ปีละ
ตายตั้งพ.ศ. 51
แล้วตอนที่สุขภาพของยายเป็นยังไงบ้าง
หน้ามืด
มามือ
มันมึนหัวเลย
ก็เกี่ยวกับเรื่องงอกอะนะ
เป็นหอบ
หอบ
แล้วก็ เนื้องอกในสมอง
เรื่องงอกในสมองด้วย
ถึงได้หูไม่ได้ยินนะ
อ๋อเห็นว่าบางครั้งคุณยายต้องพึ่งน้องด้วยที่พึ่งเขา
เรื่องไม่สบายต้องเอาให้เขาพาไปหาหมอ
เขาพาไป
ไปตุ้น สบายเลยเขาก็คำ
อ๋อ
โอ้ไป
ฉีดยา
ไปหาหมอ
อ๋อไอ
หอบ
หอบไป อะไรนะ
ยิ้ม มาใส่เข้าไป
อ๋อยืมมอเตอร์ไซค์เข้าไปแล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราไม่อยู่แล้วเขาจะอยู่กับใคร
พ่อแม่เนี่ยตายแล้วเนี่ยอยู่กับใคร อยู่ด้วยตัวเองอยู่เนี่ยอยู่บ้านตัวเอง
อ๋อตัวเอง ผมถามหน่อย ยายรักเขามากแค่ไหน
รักมากสิมีกันแค่สองคน
รักยายไหม รักมากไหม
รักมากไหมกอดมากไหม
อืม
รักนะ
และนี่คือความน่ารักของทั้งสองคนที่อยู่ด้วยกันนะครับ วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ มอบเงินให้ 10,000 บาทครับไว้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปครับ
พร้อมถุงยังชีพอีกหนึ่งถุงนะครับ มอบให้นะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นนะครับให้กับครอบครัวครับ
นี่คือสายใหญ่แห่งความผูกพัน การบอกรักที่ส่งเสียงดังกว่าคำพูดใดๆ ระหว่างคุณลำไยกับน้องการ์ตูน
เคสนี้ผมรู้สึกว่า มีความสุขแล้วก็อบอุ่นใจนะเขาสื่อสารกันธรรมชาติมาก ถึงแม้ว่าไม่ได้เรียนการสื่อสารแบบสากล แต่เขาก็อยู่กันได้มาเป็น 20 ปี
ความรักที่ให้กับกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางนี้จะพิการหรือทางนี้จะเป็นป่วยเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ แต่ทั้งสองคนเขาก็อยู่แล้วดูแลกันนะครับผมว่านี่คือสิ่งหนึ่งที่บางครั้งครอบครัวคิดว่าเฮ้ยมีอย่างนี้พิการแล้วจะอยู่กันรอดไม่รอด แต่ครอบครัวนี้ ทำให้เห็นแล้วว่าเขาสามารถอยู่ด้วยกันได้แล้วรักกันมากขนาดไหน
และยังมีความสุขด้วยนะ
ครับผม กว่า 10 ปีนะครับในการเดินทางของเราสองคนกับรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ผมขอขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเรามาตลอดครับ
เราสองคนนะครับสัญญาว่าจะมุ่งมั่นเดินหน้าทำความดีเพื่อสังคมต่อไปครับ วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอขอบคุณเรื่องราวการสู้ชีวิตของคุณลำไยธนสรรและน้องการ์ตูนที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา แม้ว่าจะยากลำบากเพียงใดก็ตาม รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
Amarin Tiwi.